รบกวนวัดอุณหภูมิแล้วก็ใส่แมสด้วยนะครับ หยิบได้ทั้งข้าวแล้วก็แล้วก็ของแห้งเลยนะครับ ครับผม
นั่นคือเสียงร้องของคุณภัทรภณ อินทรเนตรแห่งร้าน พีไอคาร์ ซึ่งเชิญชวนประชาชนผู้เดินทางผ่านไปมาให้มารับข้าวกล่อง และอาหารแห้งจำนวนหนึ่งที่คุณภัทรภณได้นำมาแจกที่เคหะร่มเกล้าซอย หกสิบหก ในเช้าวันนี้ คุณภัทรภณบอกว่าในวันพรุ่งนี้จะนำข้าวกล่องและอาหารแห้งมาแจกแบบแบบนี้อีกนะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับได้รับชมข่าวนี้ถ้าอยู่ในบริเวณของเคหะร่มเกล้านะครับ ก็ มารับข้าวกล่องและอาหารแห้งจากคุณภัทรภณได้เลยนะครับ แห่งร้าน พี ไอ คาร์ นะครับ ซึ่งร้านนี้จะอยู่ในซอย อยู่ข้างๆซอยเคหะร่มเกล้า หกสิบหก นะครับ ซึ่งร้าน พี ไอ คาร์ ของคุณภัทรภณ อินทรเนตรนะครับ ก็จำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับ เป็นรถยนต์ คุณภาพดีมือสองนะครับ เห็นในน้ำจิตน้ำใจของ คุณภัทรภณแล้วนะครับ ที่ช่วยเหลือประชาชนในยามยากแบบนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดผ่านไปก็อย่าลืมนะครับ ไปรับข้าวกล่องและอาหารแห้งจากคุณภัทรภณกันนะครับ หรือท่านใดนะครับที่อยากจะออกรถสวยๆมือสองนะครับ ก็แวะไปอุดหนุนที่ร้าน พี ไอ คาร์ ได้เลยนะครับ อยู่ข้างๆกับซอยเคหะร่มเกล้า หกสิบหก นะครับ นั่นคือ ข่าวดีคนมีน้ำใจของชาวเคหะร่มเกล้าของพวกเราครับ ก็ขอบคุณคุณภัทรภณ อินทรเนตรนะครับ แห่งร้านรถยนต์มือสอง พี ไอ คาร์ เคหะร่มเกล้านะครับ ซอยเคหะร่มเกล้า หกสิบหก นะครับ ที่มีน้ำจิตน้ำใจมาแจกของในวันนี้นะครับ Sisaket Channel ขอบคุณครับ สวัสดีครับ